หนึ่งในชีวิต
อืม
อะไรครับพี่ตูน
ผมอยากโดนนักคอมด่าครับ
อยากโดนนครด่า
นี่จริงๆ
เอาละ
จริง ๆ ครับ
ที่ผมลากมาเนี่ยคือมาเติมความฝันให้ชายคนหนึ่ง ให้นักร้องร็อกอันดับหนึ่งของประเทศไทย ได้โดนปูชนียบุคคลในวงการตลก
ครับได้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 
อ่า
เอาเก้าอี้มา
นักคอมครับเราช่วยให้ผู้ชายคนหนึ่งได้
อ่า
ได้สำเร็จความฝัน
โอ้โหคนจะเกลียดกูทั้งประเทศไหมเนี่ย
อ่าเชิญนายสง่าครับ
ฮะ ครับ
นี่คือความฝันคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการคนค้นคนครับ
ครับ
ผู้ชายคนนี้มีความฝัน
ใช่
และวันนี้ความฝันของเขาเป็นจริงขอบคุณคุณโน้ตอุดม
ผมก็พยายามจะ
ที่พาเด็กคนนี้โอ้ย
ทำคือน้องเขาก็พยายามเต็มที่ที่จะมาถึงจุดนี้
ครับผม
ทำตัวเองฝึกฝนร้องเพลงมีชื่อเสียงเพื่อมาถึงจุดสูงสุดเพื่อมาโดนนักคอมด่าครับก็คือ
ครับผม
มันจะเติมเต็มเขาหมดทุกอย่างเลยครับอย่างนั้นช่วยรบกวนนักคอม
โอ้โห
จริงๆแล้วฮะ
วิ่ง
กูไม่เคยเจอ
วิ่งสุดมุมประเทศ
ฮะ
ความฝันมีแค่นี้
ครับ
แค่นี้
เพื่อจะโดนนักคอมด่า
ใช่
พี่
ฮะ
พี่ด่าแล้วพี่คิดเอาแล้วกัน คนรักเขาทั้งประเทศอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วพี่จะมีที่ยืนไหม
คือ คุ้มเห็นเห็นนักคอมด่าไปทีหนึ่งแล้วคนทั้งประเทศก็ด่านักคอม คุ้มเห็นเห็นลงทุนครั้งเดียวเกลียดกันทั้งประเทศ ตูนต้องยั่วโมโหก่อนต้องกวนตีนเขาก่อน
พ่อด่าเลยจะไปกลัวอะไรเราอยู่อีกไม่กี่วันอะ
อยู่อีกหลายวัน
ฮะ
อยู่อีกหลายวัน
ก่อนด่าเดี๋ยว warm ก่อน ต้อง warm นิดนึง
ยิ้มเฮียอะไรได้สัตว์
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้โห ฟินไหมฟินแล้วครับ
ผมไม่รู้ว่า
ฟินแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่รู้ว่ากล้องจับหน้าพี่ตูนได้หรือเปล่า
โอ้โห
ที่มาถูกหวยวันที่หนึ่งอีกคุณผู้ชม
โอ้โห
ฟินแล้วฟินแล้วขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนักคอมครับผม
มาละฮะเดี๋ยวขอเวลาไปทำใจแป๊บหนึ่งฮะ มันมันซาบซึ้งเดี๋ยวขอไปแอบร้องไห้ก่อนครับ